การจัดสร้างเทียนมงคลเทียนมหามงคล นะต่างๆนั้นทางเหนือเรานะทางภาคเหนือจะมีความคติ ความเชื่อในเรื่องของการ บูชามากกว่านะเป็นการบูชา พระบูชาไฟนะโดยการจัดทำเทียนมาเพื่อแทนตัวเอง อันนั้นเทียนหนึ่งเล่มนั้นไส้เทียนนะ ก็จะมีจำนวนตำราบอกไว้แล้วก็เทียนนั้นก็จะมีอักขระเลขยันต์มาทำเป็นไส้เทียนนะเพื่อจุดบูชา แล้วก็มีการ เขียนชื่อนะของเจ้าเจ้าของ นะลงไปที่ไส้เทียนนะแล้วก็ใช้จุดบูชาตามวาระต่างๆการทำเทียนนั้นจะมีหลายหลายอย่างนะเช่นเทียนสะเดาะเคราะห์บ้างเทียนต่อช่วงดวงชะตานะเทียนเสริมดวงราศีนะเรื่องธุรกิจการงานต่างๆก็จะมีตำราของครูบาอาจารย์ท่าน จารึกไว้นะว่าเทียนเล่มนั้นเล่มนี้ลักษณะแบบนั้นแบบนี้ใช้ในโอกาสไหนลักษณะแบบไหน การทำเทียนนั้นบางครั้งก็ใช้สีผึ้งแท้ขี้ผึ้งแท้นะใช้เป็นเทียนทำ ในแต่ในยุคปัจจุบันเราก็ใช้เทียนซึ่งเรา จุดบูชาพระในระหว่างพรรษามาทำเป็นเทียนมงคลต่างๆเพื่อจุด บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็จุด เสริมสิริมงคลให้กับเจ้าภาพ ยันพระสิหิงหลวง อันนี้สร้างตามตำราเดิมของ ครูบาชุ่มธรรมวโรอดีตเจ้าอาวาสวัดน้ำทงอำเภอเถินจังหวัดลำปาง ท่านได้เมตตามอบตำราวิธีการสร้างยันพระสิหิงหลวงให้ สำหรับยันพระสิหิงหลวงนั้นเป็น ผ้ายันโบราณสืบทอดกันมาหลาย ชั่วอายุคนมีความเป็นเอกในเรื่องของ ป้องกันภัยต่างๆนะมีความเมตตามหานิยมในตัวนะแคล้วคลาดปลอดภัยในสมัยโบราณนั้นท่านจะพกยันพระสิหิงหลวงเนี่ยติดตัวเวลาออกศึกสงครามด้วย แล้วก็ เวลา จะต้องการให้เป็นเมตตามหานิยมนั้นก็จะอธิษฐานใช้ผ้ายันพระสิหิงหลวงนี้มาเช็ดหน้าเช็ดตัวก่อนก่อนที่จะ เข้าหาเจ้านายในสมัยก่อนเพื่อความเป็นสิริมงคล ถ้าเกิดมีพายุนะพัดผ่านลมแรงนี่ก็จะใช้ยาเนี้ยโบกไล่ลมต่างๆได้ในตำราท่านกล่าวไว้อย่างนี้นะ
ครับท่านอาจารย์ได้มาจัดสร้างอันนี้แล้วได้นำเข้าพิธีพุทธาภิเษกมาอย่างไรบ้างครับ
ก็นี่เราจัดสร้างไว้แค่สองร้อยแผ่น นะก็ผ่านพิธีพุทธาภิเษกที่วัดเขาแก้วชัยมงคลเรา สองครั้งนะสองวาระแล้วก็ตาม พิธีนะที่ที่จัดต่างๆก็จะ นำพระยันนี้เข้าพิธีพุทธาภิเษกอีกหลายพิธีก็ร่วมทำบุญกับทางวัดถ้าเกิดว่าใส่กรอบเรียบร้อยนั้นทางวัดก็ให้ทำบุญ กับทางวัดก็ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะถ้าเกิดว่าเป็นแผ่นผ้ายันเอาไปติดเองนั้นก็ทางวัดให้บูชาผืนละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วเหมือนกัน
อยากจะให้ท่านได้ลำดับว่าครูบาอาจารย์ต่างๆที่ท่านอาจารย์ภูไทยได้มีโอกาสไปกราบสักการะถวายตัวเป็นศิษย์ได้มีโอกาสไปศึกษาเล่าเรียนวิทยาคมกับท่านมีครูบาอาจารย์ครูบาต่างๆพ่อแม่ครูอาจารย์ต่างๆนี้รูปรูปใดบ้างครับผม
ก็มีอยู่เยอะเหมือนกันนะก็ ตั้งแต่บวชก็ศึกษาวิทยาคมต่างๆกับหลวงปู่ครูบาอินทนิตนะพระครูบรรพตรัตนชัย เจ้าวาดวัดเขาแก้วชัยมงคลแห่งนี้ซึ่งท่านก็เป็นพระอุปัชฌาย์ให้ด้วยนะ จากนั้นก็ได้เดินทางไปศึกษาในที่จังหวัดน่านในสำนักของวัดสวนตาล อยู่ อยู่เกือบสองปีนะแล้วก็ได้ไปฝากเนื้อฝากตัวกับครูบาอาจารย์ทางภาคเหนือนี่ก็หลายรูปนะหลวงปู่ครูบาคำปันวัดนาแสง ซึ่งเพิ่งจะมรณภาพไปหลวงปู่ครูบาคองคติโยนะสำนักวัดท่ามะเขวน ก็ไปศึกษาหลวงปู่ครูบาผัดวัดหัวฝายนะไปรับกรรมฐานจากองค์ท่าน นะแล้วก็หลวงปู่บุญวัดทุ่งเหียงจังหวัดชลบุรีก็ไปศึกษาเรื่องคาถาอาคมไอ้ขละเลขยันต์ต่างๆกับหลวงปู่ท่าน
ครับเห็นมีไม้เท้าวางอยู่นี่เป็นไม้เท้าของครูบาอาจารย์อะไรครับ
ก็มีไม้เท้าของ หลวงปู่ครูบาชัยวงศาพัฒนานะไม้เท้าของหลวงปู่ครูบาผัดบุญญกาโมนะแล้วก็มีไม้เท้าของครูบาขาวปี ลูกศิษย์ ศิษย์เอกของครูบาศรีวิชัยนะครับที่ที่อำเภอลี้จังหวัด จังหวัดลำพูนที่นี้ก็จะ พยายามรวบรวม ของใช้ของครูบาอาจารย์ต่างๆมา ประดิษฐานไว้นะให้ลูกศิษย์ลูกหาได้กราบไหว้บูชาด้วยรอยพระพุทธบาทบ้านแม่แสลม เป็นจะมีความ พิเศษอย่างหนึ่งก็คือรอยพระพุทธบาทนี้ จะอยู่กลางน้ำ ช่วงถ้าถึงฤดูน้ำหลากนั้นก็จะจม จะจะเห็นได้ก็ช่วง ช่วงฤดูแล้งนะฤดูร้อนนะช่วงนี้ก็ก็จะเห็นอยู่จะมีรอยพระพุทธบาทปรากฏอยู่ ซึ่งเดิมทีก็คนเฒ่าคนแก่ท่านก็จะเล่าขานสืบต่อกันมา ดั้งเดิมตลอดแต่ก็ มีโอกาสไปสักการะได้น้อย ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งได้ได้มีโอกาสนะได้เดินทางไปกับท่านอาจารย์ปลัดอลงกรณ์อนารโยเจ้าวาดวัดหลวงพ่อศิลานะมีความตั้งใจจะไปสักการะ รอยพระพุทธบาทที่ที่กล่าวถึงนะ ก็เดินทางกันไปก็ใช้เวลานาน ประมาณเกือบ สองถึงสาม ชั่วโมงในการค้นหารอยพระพุทธบาท ก็ก็ไม่เจอ ไม่เจอก็เลยตั้งจิตอธิษฐานนะขอ อนุญาตต่อเทวดาซึ่งปกปักรักษารอยพระบาทหลังนี้องค์นี้ไว้ หลังจาก ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ปรากฏว่า ก็ก็ก็เจอรอยรอยพระบาท ซึ่งเป็นรอยพระบาทอยู่ กลางน้ำกลางน้ำก็เรียกว่ารอยพระบาทบ้านแม่แสลม มี
รูปลักษณะ ใหญ่ไหมครับ
ก็ใหญ่อยู่นะประมาณเกือบ ห้าสิบเมตรถึงหกสิบเมตรได้เป็นรอยพระพุทธบาทเกือกแก้วนะก็คือจะไม่เห็นนิ้วเท้า จะเป็นแอ่งลักษณะของเกือกแก้วมากกว่า
แล้วตรงนั้นเป็นที่ มีสำนักสงฆ์มีวัดมีอะไรไหม
จะจะไม่มีไม่มีสำนักสงฆ์อยู่นะจะอยู่กลางแม่น้ำพอดีเลยกลางแม่น้ำ
เคยอ๋ออยู่กลางแม่น้ำเลย
อ่าใช่
ยังไม่ได้มีเขต
อ่า
แล้ว ถ้าน้ำ
อ่าถ้าน้ำท่วมก็ก็จะจมจะจมน้ำจะมองไม่เห็นอ่า
ท่วมก็ไม่เห็น
ก็ขออัญเชิญศรัทธาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายถ้ามีโอกาสได้แวะผ่านมาทางจังหวัดสุโขทัยนะ ผ่านมาทางอำเภอทุ่งเสลี่ยมก็แวะขึ้นมา สักการะบูชาองค์ พระบรมสารีริกธาตุนะหลวงพ่อพระ พระรัตนมุนีนะหลวงพ่อพระบารมีศรีชัยมงคลนะเพื่อเป็นสิริมงคล หรือท่านจะมาสนทนาธรรมมา ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธินะมาที่วัด นะก็ขอเรียนเชิญนะที่นี่ก็มีบรรยากาศที่สงบร่มรื่น นะเหมาะในการพักปฏิบัติธรรม แล้วก็จากวัดเขาแก้วชัยมงคลเราไปก็ประมาณสิบกิโลก็จะถึงวัดขององค์หลวงพ่อศิลาซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ของจังหวัดสุโขทัยเรา โอกาสสุดท้ายนี้ก็ขอบุญบารมี ขององค์พระธาตุองค์บุญบารมีของ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงมาอำนวยพรให้ญาติโยมท่านทั้งหลายได้เจริญอยู่ในธรรมตลอดยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเจริญพร